เกณฑ์ตั้งค่ารับดาวมีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้น้องยุจะพาทุกคนนะคะ เข้ามาดูเกณฑ์ตั้งค่ารับดาวกันนะคะทุกคน ก่อนอื่นเข้าดูแดชบอร์ดนะคะ แล้วก็กดดูระดับทั้งหมดค่ะ ใครที่เพิ่งเปิดโหมดมืออาชีพนะคะ ก็จะอยู่ในระดับที่1เนาะ ก็คือแนะนำตัวเอง แล้วก็สำรวจเครื่องมือพื้นฐาน ตั้งค่าโปรไฟล์ของคุณให้สำเร็จ ทำตามขั้นตอนนี้ก็จะผ่านในระดับที่1นะคะ เสร็จแล้ว Facebook เนี่ยก็จะให้เราทำระดับ 2 ต่อเลย ก็คือสำรวจเครื่องมือขั้นสูง แล้วก็มีการเล่น 100 ครั้งต่อคลิปวิดีโอเรียลนะคะของคุณ แล้วก็สร้างโพสต์ 3 โพสต์นะคะ เป็นโพสต์อะไรก็ได้นะคะ เป็นโพสต์รูปภาพ โพสต์วิดีโอก็ได้นะคะ ระดับ 2 แล้วก็จะต่อไประดับ 3 เลยนะคะ ก็คือต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนเนาะ ตั้งค่าดาวค่ะเข้าเกณฑ์ ก็คือถ้าเข้าเกณฑ์แล้วเราก็ต้องตั้งค่าดาวนะคะ ตั้งค่ารับเงินจากดาวเนาะ ก็คือการลง ข้อมูลส่วนตัว แล้วก็ลง ธนาคารเพื่อจะรับเงินหากมีคนส่งดาวมาให้เรานะคะ เดี๋ยววิธี เดี๋ยวเกณฑ์เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปนะคะ มีการเล่นถึง 1,000 ครั้งสำหรับคลิป Reel ของคุณ ก็คือวิดีโอ Reel ของเราเนี่ยก็ต้องมีคนดูถึง 1,000 คนนะคะ หรือ 1,000 วิวเนาะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือต้องสร้างโพสต์ 10 โพสต์เนาะ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ ก็คือโพสต์อะไรก็ได้ที่เป็น 10 โพสต์เนาะ วิดีโอหรือว่ารูปภาพก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปดูการสร้างรายได้เนาะ ว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถสร้างรายได้ได้นะคะ กดไปที่ดาวเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นดาวของน้องนะคะ ก็คือน้องเนี่ยผ่านเกณฑ์แล้ว แล้วก็ตั้งค่ารับดาวเรียบร้อยแล้วนะคะ เกณฑ์ตั้งค่าดาวเนี่ยก็คือเราต้องมีผู้ติดตามเนี่ยที่ติดตามเรา 1,000 คนนะคะ ภายในระยะ เวลา 30 วันเนี่ยเขาก็ต้องติดตามเราต้องไม่เลิกติดตามนะคะ และอีกข้อก็คือต้องอยู่ในประเทศที่มีสิทธิ์ด้วยเนาะ อย่างเช่นประเทศไทยของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะคะ แต่บางประเทศเนี่ยยังไม่สามารถเปิดได้เนาะ ส่วนใครที่ผ่านเกณฑ์หมดแล้ว แต่ตั้งดาวยังไงก็ตั้งไม่ได้สักที ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยว จะมาทำคลิปสอนตั้งค่าดาวเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกณฑ์โฆษณาในสตรีมกันดีกว่าค่ะ ก็ลองกดเข้าไปนะคะ ก็คือเกณฑ์เนี่ยจะตามนี้เลย ต้องมีผู้ติดตามเนี่ย 5,000 คนขึ้นไปนะคะ แล้วก็มียอดรับชมวิดีโอของเราเนี่ย 60,000 นาทีเนาะ และอีกข้อก็คือคุณได้แชร์วิดีโอเข้าเกณฑ์ 5 รายการขึ้นไป หรือถ่ายทอดสด 5 ครั้งขึ้นไปในช่วงเวลา 30 วันที่ผ่านมานะคะ ถ้าทำตามขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นให้เราตั้งค่า รับโฆษณาในสตรีมเนาะ ส่วนในโฆษณาในคลิป Reel เนี่ยก็คือเราเนี่ยลงวิดีโอเรื่อยๆเลยค่ะ ให้วิดีโอของเรานะคะ มีการเข้าชมที่ดีนะคะ แล้วก็ลงสม่ำเสมอ แล้ว Facebook เนี่ยจะเชิญเราเองนะคะ หากเชิญแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือ Facebook เนี่ยจะแจ้งเตือนเรามานะคะ แล้วก็เข้ามาหน้านี้มันจะมีคำว่าโฆษณาใน Reel เนาะ แล้วก็กดเข้าไปมันจะขึ้นให้เราตั้งค่าเหมือนตั้งค่าดาวค่ะ ค่ะ แล้วก็จบกันแล้วนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากแชร์ ฝากไลค์ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผู้ติดตามยังน้อยอยู่นะคะ ทางน้องยุเนี่ยรับเพิ่มผู้ติดตามนะคะ เพจและเฟซน้องยุก็เพิ่มผู้ติดตามนะคะ ก็ผ่านเกณฑ์ตั้งค่าดาวได้ปกติหมดเลยนะคะ เพิ่มแล้วไม่มีปัญหานะคะ ใครที่ผู้ติดตามน้อยอยากจะตั้งค่ารับดาว แต่ผู้ติดตามยังไม่ถึง 1,000 คนสักที หรือว่าผู้ติดตามยังไม่ถึง 5,000 คน เพื่อจะไปทำโฆษณาในสตรีมนะคะ ก็สามารถทักสอบถามก่อนได้นะคะ ทางน้องเนี่ยจะรับเพิ่มผู้ติดตามเพจและเฟซเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ท้ายนี้นะคะ ใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันได้นะคะ เดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์แล้วก็จะทำวิดีโอสอนทุกคนเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ